สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข้อมูลนะครับ ข่าวสารราคามันนะครับ ของโรงงานนะครับ แต่ละโรงงานบ่เท่ากันนะครับ มีโรงงานนะครับ หลายโรงงานที่ปรับขึ้นนะครับ ที่ปรับขึ้น บางโรงงานนี่ปรับขึ้นนะฮะ แล้วก็มีโรงงาน บางโรงงานก็คงที่นะครับผมเกี่ยวกับราคานะครับ เกี่ยวกับราคานี่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับเริ่มปรับขึ้นแล้วนะครับ ผมเริ่มปรับขึ้น ว่า นะครับโรงงานแถวใดเนี่ยนะครับที่เพิ่นเริ่มปรับขึ้นเนาะ ครับเดี๋ยวจะ อัปเดตสู่พี่น้องฟังนะครับข้อมูลได้มาจากสมาคมนะครับผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยเฮานี่แหละนะครับเพิ่นได้เอาอัปเดตข้อมูลมาให้นะครับ ผมก็เลยนะครับมาเว้า เล่าสู่พี่น้องกลุ่มไร่มันกลุ่มสวนมันที่เขามาฟังกัน เขามาเบิ่งกันนะครับผม ไปเบิ่งแถวชลบุรีก่อนนะครับผมชลบุรีเป็นจังไดนะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง25%นี่ ซื้ออยู่สองซื้ออยู่บาท95นะครับ ถึง2บาท15นะครับแต่ว่าชลบุรีนี่ลดลง5ตังค์เนาะพี่น้องเด้อ ลดลงเอ้ยลดลง15ตังค์นะครับผมลดลง15ตังค์ปกติอาจจะซื้ออยู่2บาท95บาท95ถึง2บาท30แต่ว่าเพิ่นลดลงบาท95ถึง2บาท15นะครับผมแถวชลบุรีนี่ลดลงนะครับระยองนี่ซื้อราคาเก่าครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง25%ซื้ออยู่2บาท5ตังค์นะครับผม ฉะเชิงเทรานะครับผมฉะเชิงเทรานี่ ซื้ออยู่ตะกี้นี่ซื้ออยู่2บาท25ตอนนี้ซื้อ ถอยลงมา ซื้ออยู่2บาท15ถึง2บาท30นะครับผม สระแก้วนะครับสระแก้วก็ถอยลงมานะครับถอยลงมาสระแก้วนี่ซื้ออยู่2ซื้ออยู่บาท90ถึง2บาทนะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง25%นะครับผม จันทบุรีหยุดนะครับหยุดยาวนะครับในช่วงนี้จันทบุรีหยุดยาวเลยนะครับผม โคราชนะครับโคราช ซื้ออยู่บาท90ถึง2บาท50นะครับผมเปอร์เซ็นต์แป้ง25%ขึ้นไปนะครับเน้นครับเปอร์เซ็นต์แป้ง25%ขึ้นไปนะครับเป็นราคา ซื้อขั้นต่ำนะครับผม กาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์ซื้อ2บาท15ถึง2บาท25ลดลง5ตังค์นะครับแถวกาฬสินธุ์ถอยลงมา5ตังค์นะครับผมไปเบิ่งแถวร้อยเอ็ดนะครับผมแถวร้อยเอ็ดนะฮะ ร้อยเอ็ดนี่เปอร์เซ็นต์แป้ง25%นะครับ มือสองมือวังหันนี่เพิ่นซื้ออยู่2บาท5ตังค์แต่ว่านะครับ มือนี้เพิ่นซื้ออยู่2บาท40นะครับ2บาท40เปอร์เซ็นต์แป้ง25%ขึ้นไปนะครับผม ไปเบิ่งแถวสารคามนะครับผมสารคาม วันก่อนนี่ซื้ออยู่2บาท10ตังค์แต่นะครับมื้อนี้นะครับซื้ออยู่2บาท15ถึง2บาท40นะครับถือว่าปรับขึ้นสูงเลยนะครับปรับขึ้น30 40 30ตังค์30ตังค์ ขอนแก่นครับขอนแก่นเปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับวันก่อนนี่ซื้ออยู่2บาท15นะครับ มื้อนี้ซื้ออยู่2บาท20ปรับขึ้น5ตังค์นะครับผมอุดรธานีนะครับอุดรธานีซื้อราคาเก่านะครับ2บาท30นะครับผมอันนี้ก็คร่าวๆนะครับ ราคามัน บางหม่องกะปรับขึ้นนะครับบางหม่องกะ ถอยลงนะก็มีโซนปรับขึ้นแน่นะครับผมโซนปรับขึ้นแน่ ก็คือสารคามร้อยเอ็ดนะครับเริ่มปรับขึ้นสูงนะครับเริ่มปรับขึ้นสูงจาก5ตังเป็น2บาท40ไปเลยนะครับผม สารคามก็ขึ้นไปยั่งอยู่240คือกันนะครับผม240คือกันนะครับ โคราชนะครับก็ไปยั่งอยู่250นะครับก็ถือว่าปรับขึ้นนะฮะปรับขึ้น ผู้ที่อยู่ใกล้นะครับก็สามารถนำไปขายโรงงานได้เลยนะครับเกษตรกรนะครับท่านใดที่อยู่ใกล้โรงงานนะครับก็แกเขาไปขายในโรงงานได้เลยนะครับมันจึงได้ราคาที่สูงขึ้นนะครับถ้าเฮามาขายตามร้านทั่วไปนะครับผมก็ได้ในราคาร้านอีกนะครับราคาร้านนี่ ถอยลงมานะครับราคาร้านนะครับเบาเรียงราคาร้านก็คือถอยลงมานะครับ จุอยู่บาท60แล้วนะครับผม ยืนยังอยู่บาท60นะครับหลายๆหม่องก็คอยทยอยลงนะครับทยอยลงบาท70นะครับ แถวนานนะครับเพิ่นส่งข้อมูลมากอ่ะอย่างอยู่บาท90นะครับตราดกับบาท90 95นะครับผม แล้วก็หลายๆอำเภอหลายจังหวัดนะครับที่เพิ่นให้ข้อมูลมากกับบาท60บาท65นะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับเป็นราคา ตามร้านทั่วไป นะครับที่เพิ่นรับซื้อ นะที่เพิ่นรับซื้อ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับก็มีปรับขึ้นนะครับมีปรับขึ้น ที่อยู่ใกล้โรงงานก็สามารถขุดแล้วก็นำไปขายได้นะครับ เป็นวัดแป้งเปอร์เซ็นต์แป้งไปเลยนะครับผมนะฮะก็จะได้หลายกว่าราคาล้านนะครับถ้าพี่น้องท่านใดที่อยู่ใกล้นะครับโรงงานก็สามารถนำไปขายได้นะครับผมเพราะว่าเขาก็เขาขายโรงงานเลยวัดเปอร์เซ็นต์แป้งบ่น่าจะมีปัญหาถ้ามันเฮาได้ขวบครบขวบแล้วนะครับผมก็จะ ได้ลด การ ที่เฮาขาดทุนลงแน่นะครับผมถ้าเฮาวัดเปอร์เซ็นต์แป้งถ้าได้2บาทขึ้นก็ยังไข่กว่าพี่น้องมาขายบาท60บาท70อยู่นะครับผมก็ สามารถนำออกไปขายในโรงงานได้เลยนะครับผมเพราะว่าก็ ผู้ที่อยู่ไกลนะครับโรงงานก็ ตัวนี้ก็ คือว่านั่นแหละขาดทุนยับเยินนะครับปีนี้นะครับขาดทุนยับเยินอ่ะจังไดก็ให้กำลังใจกันครับพี่น้องนะครับผู้ใดมีความคิดเห็นดีๆแบบใดก็ส่งข้อมูลเข้ามาได้นะครับผมส่งข้อมูลเข้ามานะครับที่ไปขายในราคาเท่าใดตอนนี้นะครับเพราะว่าก็อยากรู้ว่า ราคามันของเฮาเนี่ยนะครับผมว่ามันจะปรับขึ้นบ่นะครับแต่ว่าผม ติดตามสถานการณ์ราคามันเพราะว่าผมก็บ่สามารถจะบอกให้ ราคามันขึ้นได้ นะครับก็รอนะครับทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่สามารถ ปรับราคาขึ้นได้หรือว่าแก้ปัญหาตัวนี้ได้นะครับผมก็ได้มาเว้าในกลุ่มของเฮานี่แหละนะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นนะครับ บ่มีผู้ใดผิดใดถูกนะครับที่แสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับ เพราะว่าเปิดกว้างในการแสดงความคิดเห็นแต่ว่าก็ขอให้แสดงความคิดเห็นให้ อย่าให้เกินเลยเกินไปนะครับผมนะ เพราะว่าคนเฮาคิดบ่คือกันแต่ว่าเฮาก็ แสดงความคิดเห็นออกมาได้นะครับแต่ว่าก็บ่ให้เป็นคำที่มันฟังบ่ดีปานใดนะครับ แต่ว่าเฮาก็ คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับฝากถึงพี่น้องนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับกลุ่มปลูกมันนะครับ กลุ่มปลูกมันกลุ่มสวนมันเฮานี่แหละนะครับผมกลุ่มไร่มันเฮานี่แหละนะฮะว่าเป็นจังใดนะครับ พี่น้องท่านใดที่ไปขายนะครับได้ราคาเท่าใดก็ส่งข้อมูลเข้ามานะครับหรือว่ามี ข้อมูลแบบใดดีหรือว่าการส่งออกของเฮาเป็นจังใดนะครับผู้ใดได้ข้อมูลนี้หยังมากก็สามารถแชร์กัน ฟังได้นะครับผมก็จะมาเว้าเล่าสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับว่า เหตุการณ์เป็นจังซี่นะครับผม ครับผมจังใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งนำแน่นะครับ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์แก่พี่น้องนะครับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคามัน ราคาโรงงานนะครับ ที่มาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ จังใดก็ฝากติดตามนำแน่นะครับวิธีการปลูกมันนะครับเฮ็ดจังใดจะได้ผลผลิตสูงๆนะครับผมจะมาลงให้พี่น้อง ฟังอีกในช่วงการปลูกเริ่มต้นฤดูกาลนะครับผู้ใดอยากได้ ผลผลิตสูงๆนะครับก็ ฝากติดตามนำแน่นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ